เปิดโมเมนต์สุดประทับใจแอฟ ทักษอรเคียงข้างนนกุลไม่ห่างหลังสูญเสียคุณแม่ ช่วงเวลาแห่งความอาลัยของครอบครัวสันตินครกุลต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อคุณแม่เพ็กแฮ สันตินธรกุล คุณแม่ของนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์ได้จากไปอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้น ภายหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งปอด นนกุลและครอบครัวได้แจ้งข่าวเศร้ากับแฟนๆผ่านทางโซเชียลมีเดีย พร้อมทั้งประกาศกำหนดการพิธีสวดพระอภิธรรม ที่จัดขึ้นณศาลา ยี่สิบสาม วัดธาตุทอง ในช่วงพิธีรดน้ำศพเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาวันนี้ มีผู้มาร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างเนืองแน่นเลยล่ะค่ะ รวมถึงคนใกล้ชิดในวงการบันเทิง และอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญนั้นก็คือ แอฟ ทักษอร ที่ไม่เพียงแต่มาไว้อาลัย แต่ยังอยู่เคียงข้างนนกุลและครอบครัวตลอดช่วงเวลาสำคัญนี้ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ทัดใจที่หลายคนในงานเห็นแล้วต่างก็อดซึ้งไม่ได้จริงๆค่ะ กับความอบอุ่นในวันสุดเศร้า คือพลังสำคัญที่ช่วยประคองหัวใจได้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนนกุลอีกครั้งนะคะ และแฟนๆสามารถร่วมส่งกำลังใจให้เขาได้ ผ่านคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมดูแลคนข้างๆให้ดีที่สุดในทุกวัน